เราศึกษาเขาสิครับ ดูเขาเป็นแบบอย่างว่าเขาเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนขอบคุณคุณมังกรทองครับ ดูเขาสิครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาคิดยังไง นี่แหละครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเขาโกงมาหรือเปล่า เขามีเส้นสายดีพ่อแม่เขารวย เรามองแต่แบบนั้น เขามีธุรกิจสีเทาใช่ไหม เราคิดเป็นแบบนั้น นะครับเราลองคิดดูสิว่าเฮ้ยคนนี้มันรวยเกิดจากอะไรวะอ๋อเขามีธุรกิจอะไรเขาทำยังไงเขาคิดยังไง นี่แหละครับไปศึกษาเขาก่อน คนรวยจะคบคนที่มีพลังบวกพลังสำเร็จนะครับ คนจนจะอยู่ในวงอะไรครับวงช่างบน วงขี้เกียจ วงวงล้มเลิก นี่แหละครับเราต้องอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ เราต้องสร้างคนกลุ่มนี้เกิดขึ้น เราอยู่ในกลุ่มคนที่มีผู้ประกอบการกลุ่ม